สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสร้างซอง True Money Wallet แจกให้กับเพื่อนๆภายในช่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแจกที่ 13/16 นะ ก็เดี๋ยวจะแจกน่าจะทุกวันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นเรามาทำการสร้างซองกันก่อนนะครับย้ำนะครับว่าวันนี้กลับมาใช้กติกาเดิมนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนอาจจะทำไม่เป็นแล้วก็อาจจะยังงงๆกันอยู่นะครับก็เอามาใช้กติกาเดิมแล้วกันเนาะ ก็เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาสร้างซองกันก่อนเลยนะครับจำนวนคนที่ได้รับก็อยู่ที่ จำนวนที่ต้องการสร้างอยู่ที่25 บาทนะครับคนที่ได้รับอยู่ที่10คนนะครับ ตรงนี้คำอวยพรก็ขอบคุณแล้วกันนะระยะเวลาซองตรงนี้ก็3วันนะครับ โอเคกด next ไปได้เลย ตรงนี้ QR code เหรอ เขาให้ใส่ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนะ มันน่าจะมี QR code ทุกอันเลยนะครับตรงนี้ผมไม่รู้นะว่าเราจะ ไม่เลือกได้หรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรงั้นก็กด confirm ไปเลยนะครับเดี๋ยวนะเรามาเช็คกันก่อนนะครับจำนวน25 wallet นะครับคนได้รับจำนวน10คน เป็นแบบ random นะครับโอเคกด confirm ไปเลยสำหรับ QR code ตรงนี้นะครับจะ ปิดเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ สำหรับ ลิงก์ซองที่จะมาวางนะครับก็จะวางหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้ว30นาทีคลิปนี้ลงตอน 18 นาฬิกาตรงนะครับ 18.00 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงเพื่อนๆก็สามารถมา refresh คลิปแล้วก็กดรับซองกันได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะก็คือสำหรับคนไหนที่จะมากดรับซองนะครับ อย่างแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาที่มีการลงคลิปเพื่อนๆจะได้เข้ามาฟังแล้วก็ จะได้รู้เวลาในการลงคลิปนะครับ2นะครับเมื่อเรารู้เวลาในการลงลิงก์ซองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ย ทำการตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ล่วงหน้านะก็คือการตั้งนาฬิกาปลุกตรงนี้อย่างเช่นผมบอกว่าคลิปนี้ลงตอน 18 นาฬิกาแล้วก็จะวางลิงก์ซองหลังจากลงคลิปไปแล้ว30 นาทีก็คือตอน ลิงก์ซองจะวางตอน 18 นาฬิกา30 นาทีนะครับดังนั้น ก็คือประมาณสัก 18 นาฬิกา29 นาทีเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำการตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะพอมีการแจ้งเตือนปุ๊บ1นาทีเพื่อนๆก็มา standby รอที่หน้าคลิปได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ในส่วนของใต้คอมเมนต์ ใต้คำอธิบายคลิปนะครับใต้ description นะแล้วก็ จะ พินหรือว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับก็สามารถมากดรับกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแจกซอง True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้เอามาแจกอีกนะครับถ้าคลิปนี้ถึง100ไลค์ก็จะมาแจกซองเพิ่มให้อีกเรื่อยๆเลยนะครับโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ